สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ โดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว วันนี้ผมนายฤทธิเดชมิ่งเชื้อ นักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการทำโบริบบิ้นหกแฉกแบบสองชั้นแบบนี้นะครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการทำนั้นมีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ทำโบริบบิ้นนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากนะครับริบบิ้นก็จะมีสองขนาดนะครับ
Okay.
แล้วแต่เราที่เราจะเลือกใช้ว่าเราอยากจะใช้ขนาดไหนนะครับ แม็กกรรไกรลวดแบนสำหรับมัดนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยครับ
Okay.
นะครับ ขั้นตอนการทำโบริบบิ้นนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ เราเอาริบบิ้นขึ้นมานะครับ ริบบิ้นสังเกตให้ดีนะครับ จะมีด้านถูกกับด้านผิดนะครับ ด้านถูกเนี่ยนะครับจะมีความมันๆอยู่นะครับ ส่วนด้านผิดนะครับจะไม่มีความมันนะครับ เราหันด้านถูกขึ้นมานะครับ แต่เราทบด้านผิดเข้าหากันแบบนี้นะครับ นะแบบนี้นะครับ ให้ไขว้แบบนี้
Okay.
ตรงนี้นะจะเป็นขนาดความกว้างของ ริบบิ้นนะครับ ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เราก็สามารถดัดเลื่อนได้นะครับ จะให้เล็กให้ใหญ่แค่ไหนนะครับ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้หัวนิ้วโป้งนะครับหนีบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งนะครับ
Okay.
จับชายริบบิ้นนะครับ ทบ ทบกลับขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ฮะ ต้องทำให้ทั้งสองฝั่งห่วงทั้งสองห่วงนี้ให้เท่ากันนะครับ ให้มันสมดุลนะครับ แล้วเราก็ใช้ มืออีกข้างหนึ่งครับ ทบริบบิ้นกลับขึ้นไปนะครับ ให้มันออกฝั่งตรงกลางระหว่างนี้นะครับ แบบนี้ นะแล้วก็ทบกลับลงมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทบกลับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหกห่วงนะครับหกแฉกแบบนี้นะครับ
Okay.
เราต้องขยับให้มัน ทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ให้มันเท่ากัน นะครับ ก็จะได้ขนาดโบที่เท่ากันสมดุลกันนะครับ แล้วเราก็ตัดชายริบบิ้นได้เลยนะครับ
Okay.
แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้แม็กนะครับ เย็บยึดไว้ไม่ให้มันเลื่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำวิธีขั้นตอนแบบนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ แต่เป็นขนาดโบนั้นเล็กลง เดี๋ยวเราจะนำมาประกอบด้วยกันครับ
Okay.
นะหลังจากที่เราทำทั้งสองไซส์แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาประกบด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ ลวดแบนนะครับ มัดนะครับ ให้แน่นนะครับ ระหว่างสองดอกนี้นะครับ
Okay.
ใช้หัวนิ้วโป้งกดไว้นะครับ ดึงชายลวดนะครับเข้าหากัน แล้วก็หมุนครับ
Wow.
ก็ได้แล้วนะครับโบริบบิ้นแบบสองชั้นแบบนี้นะครับ
Okay.
หลังจากที่เราทำริบบิ้นเสร็จร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาติดช่อดอกไม้แบบนี้ได้นะครับ ติดด้วยสกอตเทป แบบนี้ครับ
Okay.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการทำโบริบบิ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube สามสิบหก Channel ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี กดถูกใจเพจ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี และพบกันใหม่ในรายการ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ